สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราให้ยาเพื่อป้องกันพวกเพลี้ยต่างๆ เพลี้ยต่างๆก็ไม่มารบกวนมะม่วงของเรา เมื่อมะม่วงของเราติดลูกเขาก็จะมีลูกที่สมบูรณ์และดกมากเลยค่ะ วันนี้เราพามาชมวิธีการบำรุง เราจะบำรุงอย่างไรไม่ให้มะม่วงของเราหลุดร่วงได้ง่ายและมีผลที่สวยค่ะ เราก็จะมีการให้ปุ๋ยเคมีในสูตรเสมอแก่เขาค่ะ เพื่อให้ลูกเขานั้นใหญ่ขึ้นและมีผลที่สวย ปุ๋ยเคมีเขาก็จะได้กินเร็วมากค่ะ นอกจากเราจะให้ปุ๋ยเคมีเขาแล้ว เราก็จะให้พวกฮอร์โมนต่างๆเขาด้วยค่ะ เพราะมะม่วงนั้นจะติดลูกเยอะมากค่ะ ถ้าเขามีอาหารที่ไม่เพียงพอ เขาก็จะหลุดร่วงได้ง่ายเลยค่ะ ส่วนฮอร์โมนที่เราจะให้เขา เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมีน้ำประมาณ สาม ลิตรค่ะ เราจะใส่ไปก่อนเลยค่ะ มีน้ำหมักขี้วัว น้ำซาวข้าว เครื่องดื่มชูกำลัง และไข่ค่ะ เราจะนำไข่มาเตาะใส่ไปก่อนค่ะ ในไข่เขาก็จะมีวิตามิน มีโปรตีนที่เยอะมากเลยค่ะ เราจะทำการบี้ไข่นั้นให้ละเอียดก่อนค่ะ ละลายไปกับน้ำเลยค่ะ และจะตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังเขาก็จะช่วยเร่งผลให้ใหญ่ขึ้น และมีผลที่สวยงาม ใส่ไปสามฝาค่ะ ตามด้วยน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวเราจะนำมาจากในครัว สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทำง่าย ต้นทุนน้อย และน้ำขี้วัวประมาณครึ่งลิตรค่ะ น้ำซาวข้าวกับน้ำขี้วัวเราก็ใส่ตาม ไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวค่ะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นำมาลดที่บริเวณโคนต้นเขาเลยค่ะ เราจะลดให้ชุ่มเลยค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกๆเดือนเลยค่ะ เขาจะดูดซึมได้เร็วมากเลยค่ะ ถ้าเราไปฉีดก็จะยุ่งยากเพราะว่าต้นมะม่วงก็จะมีต้นที่ค่อนข้างสูง เมื่อเราลดโคนต้นก็จะสะดวกและง่ายมาก เมื่อเขาได้กินอาหารที่เราให้ไป ต้นและใบลูกเขาก็จะสมบูรณ์และแข็งแรงทำให้ลูกนั้นใหญ่ ลูกนั้นมีผลที่สวยอีกด้วยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายและต้นทุนต่ำมาก เพื่อนๆที่ปลูกมะม่วงไว้ก็ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ